A I Podcast. Worldwide.
สวัสดีครับ ผมทันครับ
พัดค่ะ
คุณพัดครับ วันนี้เรามีเรื่องเด็ดมาเล่าให้ฟังอีกแล้ว
โอ้โห
แล้วข้อมูลวันนี้นะครับ ไม่ได้ไปแอบฟังใครมานะ แต่ว่ามาจากบทสัมภาษณ์โดยตรงเลย ที่เราได้คุยกับตัวจริงเสียงจริงมาเลย
โห Exclusive ขนาดนั้นเลยเหรอคะคุณทัศน์
แน่นอน วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของ Oscar Höglund ครับ
Oscar Höglund
ใช่ครับ ผู้ร่วมก่อตั้งแล้วก็เป็น ซี อี โอ ของบริษัทที่ชื่อว่า Epidemic Sound ครับ
แค่ชื่อก็ยิ่งใหญ่แล้ว แต่ที่ยิ่งใหญ่กว่าคือมูลค่าบริษัทค่ะคุณทัน สูงถึง หนึ่งจุดสี่ พันล้านดอลลาร์ หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน ล้านบาท
เห็นตัวเลขแล้วขนลุกเลย แล้วภารกิจของบริษัทเขาก็เท่มากนะคุณพัฒเขาบอกว่าอยากจะ soundtrack the internet
แปลเป็นไทยเท่ๆ ก็คือ ขอเป็นคนทำเพลงประกอบให้โลกอินเทอร์เน็ตทั้งใบนี้แหละค่ะ เรียกว่าเป็นตัวพ่อตัวแม่ของวงการเลยนะเนี่ย
ใช่เลยครับ ก่อนจะไปดูว่าบริษัทเขาทำอะไรเจ๋งๆ นะ เรามาดูประวัติ ซี อี โอ คนนี้แบบเร็วๆกันก่อน คุณพัฒรู้ไหมว่ากว่าจะมาเป็น ซี อี โอ บริษัทหมื่นล้านเนี่ย เขาเคยเป็นทหารหน่วยซีลมาก่อนนะ
หา หน่วยซีลเลยเหรอคะ
แถมยังเคยเป็นครูสอนสกีด้วย
โห ประวัติโชกโชนมากเลยนะคะ จากหน่วยซีลมาสู่โลกธุรกิจได้ยังไงเนี่ย
คือเขาเป็นคนชอบแก้ปัญหามาแต่เด็กครับ ลองผิดลองถูกมาเยอะ จนมาค้นพบ passion จริง ๆ ตอนทำงานในบริษัท Production ที วี แล้วก็เกิดไอเดียปลิ้งขึ้นมา จนกลายเป็น Epidemic Sound นี่แหละครับ
งั้นขอคำถามสำคัญเลยค่ะ Epidemic Sound คืออะไรกันแน่ เป็นแอปฟังเพลงเหมือน Spotify หรือเปล่าคะ
คำถามดีมากเลยคุณพัฒคนละเรื่องเลยครับ Spotify เนี่ยคือสำหรับให้เราเราท่านๆ ฟังเพลงเพื่อความบันเทิง
อือฮึ
แต่ Epidemic Sound คือคลังเพลงขนาดมหึมาสำหรับ Content Creator ทั่วโลก
อ๋อ
เอาไปใช้ประกอบวิดีโอ โฆษณาหรือคอนเทนต์ต่างๆ โดยที่ไม่ต้องกลัวเรื่องลิขสิทธิ์แม้แต่นิดเดียวเลย
เก็ตเลยค่ะ เหมือนเป็นบุฟเฟ่ต์เพลงสำหรับคนทำคอนเทนต์ จ่ายเงินรายเดือนทีเดียวจบ แล้วอยากจะหยิบเพลงไหนไปใช้ก็ได้ไม่ต้องกลัวโดนฟ้องที่หลัง
ถูกต้อง ซึ่งไอเดียแค่นี้แหละ ที่กลายเป็นโมเดลธุรกิจที่ไปตบหน้าวงการเพลงยุคเก่าแบบดังฉาดเลยคุณพัฒ
<laughs> แรงมากคุณทัน ขยายความคำว่าตบหน้าหน่อยสิคะ
คือสมัยก่อนเนี่ย การจะเอาเพลงสักเพลงมาใช้ในงานวิดีโอ มันวุ่นวายมาก ให้เปรียบเทียบนะ มันเหมือนเราจะซื้อข้าวราดแกงหนึ่งจาน
ข้าวราดแกง
ใช่ แต่เราต้องวิ่งไปขออนุญาตเจ้าของข้าวก่อน
อืม
แล้วก็ไปขอเจ้าของพริก เจ้าของหมู แล้วก็เจ้าของน้ำปลา คือต้องขอแยกกันทีละคนเลย
โอ้โห แค่คิดก็ท้อแล้วค่ะ ใครจะไปมีเวลาทำ
ใช่ เพราะเพลงเพลงหนึ่งเนี่ยมีเจ้าของลิขสิทธิ์เต็มไปหมดเลย ทั้งคนร้องคนแต่งค่ายเพลงเผลอๆแต่ละคนก็ทะเลาะกันเองอีก กว่าจะขอครบทุกคนคือไม่ต้องทำคอนเทนต์กันพอดี
แล้ว Epidemic Sound แก้เกมนี้ยังไงคะ
ง่ายมากครับ เขาเปลี่ยนจากโมเดลขออนุญาต มาเป็นโมเดลเป็นเจ้าของเองเลย
เป็นเจ้าของเองเลย
ใช่ครับ ownership คือเขาไปติดต่อศิลปินโดยตรงแล้วจ่ายเงินก้อนโต เพื่อซื้อลิขสิทธิ์เพลงมาเป็นของตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์จบ พอเขาเป็นเจ้าของคนเดียวก็เลยปล่อยให้ครีเอเตอร์เช่าใช้ได้ง่าย ๆ เลย
ฉลาดมาก ตัดตัวกลางที่วุ่นวายออกไปให้หมดเลย แต่ที่ได้ยินมาคือเขาไม่ได้หยุดแค่นั้น แต่ยังใช้พลังของ เอ ไอ กับ Data ได้แบบฉ่ำๆเลยใช่ไหมคะ
ฉ่ำสุดๆ ครับคุณพัทคือคุณพัทลองนึกภาพตามนะ เพลงของเขาเนี่ยถูกใช้ในวิดีโอบนอินเทอร์เน็ตจนมียอดวิวรวมกันวันละ สองพันห้าร้อย ล้านครั้ง
ฮะ สองพันห้าร้อย ล้านครั้งต่อวัน ข้อมูลมหาศาลมาก
ใช่แล้ว แล้วข้อมูลพวกนี้แหละมันเลยกลายเป็นเหมือนสูตรโกงของบริษัทเลย
สูตรโกงหรือ cheat sheet
ใช่ครับทำให้บริษัทรู้ทันทีเลยว่าคนทั้งโลกกำลังอินกับเพลงแนวไหน เพลงแบบไหนใช้แล้วปัง เพลงแบบไหนใช้แล้วไวรัล
อ๋อ คือไม่ต้องเดาสุ่มอีกต่อไปแล้ว
ถูกต้อง
แล้วเครื่องมือที่ชื่อ Sound Match ล่ะคะ เห็นว่าตึ๊ดมาก
ตืดจริง มันคือ เอ ไอ ที่ฉลาดขนาดที่เราแค่โยนคลิปวิดีโอของเราเข้าไปเฉยๆเลยนะ
ค่ะ
มันจะวิเคราะห์ภาพในวิดีโอ แล้วเลือกเพลงที่เข้ากับอารมณ์มาให้เราเลยอัตโนมัติ
โห ล้ำมาก เหมือนมีผู้กำกับเพลงส่วนตัวเลย แบบนี้ชีวิตคนทำคอนเทนต์ง่ายขึ้นเยอะเลยนะคะเนี่ย
ยังมีเด็ดกว่านั้นอีก เขายังมีเทคนิคการสร้างไวรัลที่เรียกว่า the crosses
The Crosses
หรือการจับคู่ตรงข้ามครับ
ฟังดูน่าสนใจมากค่ะ
มันคือเคล็ดลับการทำให้คนหยุดดู ด้วยการจับเอาสิ่งที่ไม่น่าจะเข้ากันได้มาเจอกัน
อย่างเช่น
เช่น เอาเพลงคลาสสิกหรูๆ ไปใส่ในคลิปเด็กแว้นซิ่งมอเตอร์ไซค์
<laughs> นึกภาพออกเลย
หรือเอาแรปเปอร์โหดๆ มาทำรายการสอนทำอาหาร
นึกภาพออกเลยค่ะ มันคือการสร้างความรู้สึกขัดแย้งในใจคนดู จนต้องหยุดดูแล้วตั้งคำถามว่า อะไรวะเนี่ย สุดท้ายก็โดนตกดูจนจบคลิปไปแบบไม่รู้ตัว
ถูกต้อง ซึ่งทั้งหมดที่เล่ามา มันก็มาจากหลัก สี่ ประการสู่ความสำเร็จของคุณออสการ์นี่แหละ
มีอะไรบ้างคะ
หนึ่ง คือพรสวรรค์หรือ talent สอง คือความถึกหรือ grit
ความอึดความทน
ใช่ครับ สาม คือการเป็นผู้ให้หรือ net provider คือให้มากกว่ารับ และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุด
วินัยหรือ discipline
ใช่เลยครับ วินัย
วินัยนี่เป็นเรื่องที่พูดง่ายแต่ทำยากจริง ๆ นะคะ
คุณออสการ์นี่คือตัวพ่อเรื่องวินัยเลย เขามีกฎเหล็กกับตัวเองคือ ห้ามประชุมก่อนเก้าโมงเช้า
ทำไมล่ะคะ
เพราะเป็นเวลาที่ต้องไปส่งลูกๆที่โรงเรียน และช่วงหกโมงเย็นถึงสามทุ่ม คือเวลาของครอบครัวห้ามใครยุ่งเด็ดขาด
โอ้โห Work Life Balance แบบตัวตรึงของจริง จัดการเวลาได้สุดยอดมากทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว
สรุปง่ายๆเลยนะคุณพัฒ Epidemic Sound ก็คือตัวอย่างของบริษัทที่มองเห็นจุดบอด หรือ Pain Point ในอุตสาหกรรม
ใช่
แล้วก็เอาเทคโนโลยีกับโมเดลธุรกิจใหม่ๆ เข้ามาแก้ปัญหา จนประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้
บทเรียนสำคัญที่เราได้จากเรื่องนี้ก็คือ ยุคนี้เป็นยุคของการลองผิดลองถูก และที่สำคัญคือการใช้ เอ ไอ เข้ามาเป็นเครื่องมือเสริมพลังค่ะ ใครที่ใช้ เอ ไอ เป็นก็เหมือนมีแต้มต่อเหนือคนอื่นไปแล้ว
ถูกต้องที่สุดเลยครับ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสรุปข่าว เอ ไอ รอบโลกธุรกิจของเรานะคะ หวังว่าจะได้ไอเดียดีๆ ไปปรับใช้กันไม่มากก็น้อยค่ะ
ใช่เลยครับ แล้วอย่าลืมนะครับ พบกับพวกเราได้ใหม่ทุกวัน เวลา เจ็ดโมงเช้าไม่มีวันหยุด
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
A I. Podcast. Worldwide.